มือเลยต้องการเงิน ถามเลยอย่าคิดว่ามันต้องการเงินนะอย่าคิดต้องถามเลยถามต่อครับ ต้องการเท่าไหร่ครับ ต่อเดือน6 หลัก เป็นแสนต่อเดือนใช่ไหมครับต้องการเมื่อไหร่ครับ4 เดือนเอาปรบมือปรบมือนี่ชัดเจนเลย อย่างนี้น่าทำด้วยไหมอย่างเงี้ย อีกคนต้องการเท่าไหร่ก็ไปเรื่อยๆนะอย่างเงี้ยปล่อยไปไหมฮะ นี่ต้องการอะไรบ้างผมก็ว่าจะนั่นนี่ปล่อยก่อนเพราะนั้นต้องทำงานกับคนที่ อย่างนี้พี่น้องครับเขียนแผนจะปั๊บอย่าเพิ่งทำงานถามว่าคุณต้องการอะไร ต้องถามนะฮะต้องถามแล้วก่อนนะครับนี่คือจุดบอดบางคนไม่ถามก็คิดว่ามันทำคิดทำอย่าคิดอย่าคิดนะฮะ แล้วก็ภารกิจครับคุณต้องเรียนรู้อย่างมีเป้าหมายนะก็ฝากว่าบางคนมีความฝันยิ่งใหญ่มากแต่พอ แค่คุณหิ้วแฟ้ม Joint Corporation กลับไปบ้านเนี่ยนะข้างๆบ้านมันถากถางแล้ว สมัครยงเหิงเหรอ ทำไม่ได้หรอกคนทำเยอะแล้วยาก คุณกลับไปกำลังแรงๆแล้วคุณเหี่ยวเลยบางคนเนี่ยนะฮะ เพราะคุณขาดเป้าหมายเพราะว่าคุณต้องตั้งเป้าหมายเล็กๆก่อน คุณต้องการเป็น manager คุณต้องมีซ้ายหนึ่งเอาแค่ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งก่อน ต้องการเป็น director คุณต้องหาคนซ้าย10ขวา10ต้องค่อยๆหา จะเดินทางไปเชียงใหม่จากกรุงเทพ700 กิโลไม่ใช่ไหมฮะคุณต้องขับรถไปก่อนถ้าคุณขับยังมีเป้าหมายคุณชัดเจนมากขับไป เชียงใหม่700 กิโลเมตร ถึงนครสวรรค์มองหลักกิโลเมตรปั๊บเชียงใหม่อีก400มีกำลังใจดีไหมขับไป ถึงกำแพงเพชรปั๊บมองหลักกิโลเมตรปั๊บเชียงใหม่300มีกำลังใจขับไปเรื่อยๆใกล้ถึงแล้ว บางคนนะครับขับไปเชียงใหม่เชียงใหม่700 กิโลเมตรขับไป มองกิโลเมตรปั๊บ1,000 กิโลเมตรเชียงใหม่มันขับไปไหนวะเนี่ย ขับทั้งชาติไม่ถึง ผมขอเล่าเรื่องนี้ครับผมเล่าทุกครั้งคือผมชอบ เรื่องเป้าหมายเนี่ยนะครับใครฟังแล้วก็อย่าเพิ่งขำก่อนเลยนะฮะ คุณประสิทธิ์ เป็นข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขอยู่ที่พรหมพิรามพิษณุโลกเป็นคน work มากทำงาน